ก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมในการสร้างสมาธินะคะ แล้วก็โดยการหัดทำพวงกุญแจ แล้วก็การทำการฝีมือพวกนี้ จะทำให้เราฝึกกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเบาหวาน เราจะใช้มือ เราจะใช้สมาธินะคะ เพราะว่าบางทีอะค่ะสมองเราอะค่ะผู้สูงอายุบางท่านอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้รับการกระตุ้นอะไรเลยอย่างเงี้ยก็มันก็จะหลงลืมหรือว่าความจำก็ไม่ดี ถ้าทำกลุ่มนี้ก็จะมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เราอะ ความเครียดต่างๆก็ลดลง มีกิจกรรมเสริมที่บ้าน แถมยังเป็นรายได้เพิ่มด้วย และคุณแม่หัวหน้าชั้นของเราคุณแม่หวานทองก็ทำกิจกรรมนี้ไปช่วยชุมชนต่างๆ ในชัยวัฒน์จะศูนย์มะเร็งหรือว่าชุมชนต่างๆ คุณแม่ต่อยอดบุญนะคะโดยการไปช่วยสอนให้คำแนะนำในชุมชนต่างๆนะคะ ซึ่งหมอก็มีไอเดียต่อยอดละ ต่อไปเราจะได้ทำโครงการผู้สูงอายุ เดี๋ยวคุณหมอจะให้คุณแม่ไปสอนชมรมของหมอในเขต04นะคะค่ะเดี๋ยวจีบคุณแม่อีกทีเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าอะไรที่ทำให้มีวันนี้ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยค่ะเชิญค่ะ
ดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ดิฉันขวัญทองแถลงคำมาจาก06นะคะ มาจากอสม06ดิฉันเป็นจิตอาสามาตั้งแต่พ.ศ. 2529 แรงบันดาลใจ คือเคยไปฝึกสมาธิ มันมีหลายอย่าง ไม่ใช่ว่าบางทีก็ไปนั่งสมาธิฝึกสมาธิ เอาลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธก็ฝึกมาเคย บวชเรียน เป็นแม่ชีตัวน้อยมาตั้งแต่อายุ13 ปี ปีละ คนป่วยชอบมากที่สุดทำกิจกรรมเนี่ย บางทีก็มีเดินออกมาทำเอาถุงน้ำเกลือเอาอะไรออกมาด้วยมาทำบางคนก็บอกว่าแม่ วันนี้แม่มาไม่ได้กินยาแก้ปวดเลย ลืม เพราะว่าสมาธิมันมาอยู่กับตรงนี้ ไม่ได้กินยาแก้ปวดที่เป็นสมาธิ ฝึกสมาธิ พวกเราเต็มใจที่จะทำสมาธิกันหรือยังคะ
เต็มใจค่ะ
พร้อมแล้วเนาะ
ค่ะ
หลายมันยาวมันยืดปืนพุ่มใหม่พวกเบาแห้งหลายเลยพี่น้อง รอ ทำแบบนี้เราทำบุญเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แอบเอาได้คือไม้ผ่ากลางเพิ่นว่าคือดังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องชาวบ้านผู้บ่กินเลยพี่น้อง อ้าวเรามาทำเราก็ได้ช่วยกันเชิญค่ะ
ขยับเก้าอี้นะคะ
กันคนละเส้น แจกกันเลยคนละเส้นนะคะ
มันแก่จัง
อันนี้แจกเดี๋ยวหนูเอาให้ค่ะ
แจกกันก่อนคนละเส้น
แจกกันก่อนคนละเส้น
อุ้ยแว่นตาต้องใส่แว่น บ่เห็นหุง ต้องใส่แว่นตา เดี๋ยวขออุปกรณ์
มีอุปกรณ์มาไหมคะเนี่ยแว่น
ขออุปกรณ์
ไม่มีแว่นมาเห็นไหมเนาะ
มันสองเส้นนี่แม่เอาสองเส้น
ทีนี้พอได้คนละเส้นแล้วนะคะ ก็เอาเก้าอี้มานั่งไหม มันต้องนั่งค่ะ
ดีกว่าค่ะ
ใครเอาใครใครนั่งนั่งใคร เราต้องขมวดก่อนไหมคุณแม่หนูทำไม่เป็น
เปลี่ยนตาก่อน
คุณแม่มาสอนอ๋อเราเปลี่ยนอุปกรณ์กัน
ทุกคนคนละเส้นแล้วเอาเก้าอี้มานั่งมันจะได้
เอาเก้าอี้นั่งเลยค่ะ
เอาเก้าอี้นั่ง แม่เอาก้นมามันจะได้ไม่เมื่อย
ก็เดี๋ยว
มันต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้สายตา
เอานั่งเลยนั่งเลยค่ะ
นั่ง
กลมกลมกลมใส่กลมใส่ก่อน นี่นี่กลมใส่
เหลือบ่
คนถัดไปก็นั่งข้างหลังไม่เป็นไร
เหลือบ่
เฮ็ดบ่ได้หรอกสมาธิ
เหลือบ่
เก้าอี้ค่ะเก้าอี้
ไม่เห็นนี่กลมใส่
ยังไงค่ะคุณแม่คะเหลือตัวนี้ค่ะ
อย่า
คุณแม่ผ่านค่ะ
เอาร้อยเขาหน่วยเดียว
หน่วยหนึ่ง
ร้อยหน่วยหนึ่งก้อนเอาหน่วยกลมเด้อหน่วยกลม
แม่เริ่มใหม่ค่ะบางคนฟังไม่ทันเริ่ม step ที่หนึ่งได้มาคนละเส้น
เอาคนละเศษละค่ะเอาหน่วยกลมใส่ก่อน
เอาลูกกลมๆค่ะทุกคนหยิบลูกกลม
แบบนี้ค่ะใส่แบบนี้ค่ะ
กลมลูกกลมหยิบ
เอาเบิ่งหน่วยกลมเด้อมัน
ใส่เป็น
บอยเอาให้เป็นตามาเดียวใส่ขางละหน่วยเด้ออันเนี้ย
ค่ะคุณแม่เอา
เอาลูกกลมใส่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเอาลูกรีเหมือนลูกรักบี้ใส่ข้าง
ใส่สายใส่หัวครับคุณแม่
ใส่ข้างละหนึ่งลูกค่ะพ่อ
ไม่ตรงกลาง
กลมไว้ตรงกลาง ลูกรักบี้ไว้ข้างๆค่ะ
ถูกแล้ว
นะคะ
ใส่ซ้ายกับขวา
ใส่ขางซ้ายขางขวาใส่ขางละหน่วยนี่
ข้างละหน่วย
ใส่ขางละอันใส่ขางละอันลูกเนี้ย
ข้างซ้ายหนึ่งลูก ข้างขวาหนึ่งลูก step ต่อไป เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะคะคุณแม่
โอเค
ค่ะแม่เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
แล้วก็เอาลูก
ข้างซ้าย
ลูกกลม ลูกกลมเราสอดสวนกัน
ลูกกลม ลูกกลม
ใส่สองข้างใส่ข้างบนใส่
ลูกกลมนี่สอดสวนกันเลยสอดสวนกันสอดเข้ามาแล้วก็สวนกันกลับไป
แม่จับไว้ คุณแม่สอน
คุณแม่แค่80เหรอคะ
ได้แล้ว
เล่นสดสดสด
สอดสวนกัน
นี่ไงวงรี
สอดสวนกันแล้วในลงมันจะเป็นจังซี่เลยแบบ
ไม่
โอ้
ไม่
ลูกที่
แม่แบบนี้ใช่ไหมคะนี่
สี่ทำยังไงนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะถูกแล้ว
โอ้
ใช่
ค่ะ
เขาเก่ง
แล้วก็เอาลูกเง่านี่ใส่ขางละหน่วยคือเก่า
เอาลูกกลมใส่
ใส่ของไหนครับ
กลมใส่สอดติดตรงนี้แหละค่ะ
สอดสวนกัน
สอดแล้วก็พี่เอาใส่เศษหนึ่งก่อนพี่เอาเศษหนึ่งก่อน
หนูได้ยินว่าสอบสวนกันเอาตำรวจมาทำไมเนาะวะเนี่ยสอบสวนกัน
สอด ซ้ายขวา
สอบสวนกัน
สอดสวนกัน
สอดรัดกัน
โอเค
สอดรัด
แล้ว
สีอะไร
ไม่
สอด
ไม่
เข้าไป
ไม่อันนี้
แบบนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
ไปแล้วก็ตัวนี้สอดเข้าไป
คุณแม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
เอาสีอะไรอีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาสี
ใช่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 
พอดึงสวนกันแล้วก็จะถือไว้ก่อน
นั่นละบาดนี้ก็เส้น
สอนเพื่อนๆต่อด้วย
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็สอดสวนกันอีก
ติดต่อไป
เฮ็ดให้มันได้10 ช่อง
มัดมา เอาผมใส่อีกก่อนค่ะ
ทำให้มันได้10 ช่องแบบนี้
สิบช่องสอบสวนกันแบบนี้ใช่ไหมคะ
แม่ 10 ช่อง
ไม่ เสร็จแล้ว step ที่หนึ่ง
ไอ้มันได้ 10 สองตัวนี้
เอา
อันนี้บ่
เอา
จ้า
เอาแล้ว
อันนี้ เออ
ฮะ
ยังไงตัวอย่างตัวนี้
เอาสีเอาวงรีก่อนทีนี้
โอ้มัดก่อนจ้ะ
สอดสวนกันก่อนสอดสวนกัน
เออสอดสวนกันจังสี่จังสี่จังสี่
นี่สอดตัวนี้ สอดสวนกันโอ้ย
แม่ต้องเอาสอด สามอันนี่บอกสอดสวนกันเออ
ทีนี้ ขั้นตอนที่สองใส่วงรีอีกรีซ้ายรีขวา
ของมันนะนึง
นี่
อันนี้
คุณพ่อได้ไหมคะ
มัดมัด
มันได้จัง
บ่ได้
สวนกันสวดสวนเออเออ
นี่บอก นี่บอกแม่
ได้แล้วแค่แรกมันหลุดออก
บอ บอสอดใส่ลูกปาด
บ่ได้
เราต้องมีสมาธิและจิตใจจดจ่อค่ะ
เอาลูกปัดมาใส่อีกเอาลูกอมมาใส่
นี่
ได้
เอาลูกอม
สอด
เวลาที่ได้นะ
สอดทั้งสองข้างแต่มันสวนกันนี่ไงนี่
สอดให้มันผ่านกันนะคะสอดผ่านกัน
รีซ้ายรีขวาแล้วก็
เป็นแบบนี้
เจ็ดช่อง
ให้มันได้10ช่องแบบ
โอเคค่ะทำแบบนี้10 รอบ
ดึงลงมาดึงลงมาเลยพี่ดึงลงมา บาดเราเอาสีเขียวใส่ข้างล่าง
นี่สีเขียวสีเขียวเอาแต่เอาจะเอาจะใส่ก็ได้
บาดใส่ข้างแดง
แม่
อ๋อ
ใส่ข้างแม่ปล่อยน้อง
อันนั้นพี่ไม่ได้ไปเอานะที่บ้านมันไม่มี
เออ
นั่นแหละ
เอา
เอาแดงเหมือนเดิมพ่อทำเหมือนเดิม
เอาแดงใส่
เฮ็ดคือเก่า เฮ็ดคือเก่าแล้วสวน
ปล่อยกัน สวนกันอีก
นั่นแหละแค่นี้มันเฮ็ดง่ายจังมาบอกให้เฮ็ดตัวนี้มันเฮ็ดง่าย
ไปทานกันมา
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แต่เฮ็ดทักคือดอกไม้มันจิใส่เวลา หนูก็เห็นหูไม่ได้
10 ช่องนะคุณแม่เนาะทำไปเรื่อยๆให้ได้กัน10 ช่อง
ก็ซิปนั้นยากเลยเด้อ
หลังจากนั้นคุณแม่ก็จะทาแปรงร่างมันอีกที
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ช่องแล้วค่ะ
ใครได้10 ช่องแล้วนั่งลงแล้วก็ช่วยเพื่อนทำ
สีเดียวเลย
คุณแม่หัวหน้าคุณแม่หวานทองบอกว่า ครั้งนี้ปอยังไม่ได้ใช้เข็มขัดเลย
เดี๋ยวใส่
ตัวกลม เอาไปใส่ตัวกลม
นี่เขา
นี่ตัวกลม
นี่ค่ะตัวกลม ใส่แล้วค่ะ
ลุ้นว่าเข้าได้ไหม หมอบอกว่าที่ปลายทางของรูแห่งนั้นจะมีแสงสว่าง เพราะฉะนั้นก็สอดเข้าไปในรูนั้นนะคะ
อันนี้นี่ สอดมา
ที่หมอพูดนี่หมอก็หาไม่เจอเหมือนกันหมอไม่ได้เอา
สอดสอดสอดปอง
สอดปอกเป็นรูกลมๆนี่บอกคะ
ค่ะ
สอดไป
ได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
สอดครับ
ค่ะคุณแม่
เอาดึงขึ้นมาแบบดึงขึ้นมาดึงเลยดึงให้มันแน่นเลย ดึงขึ้นมาเออ
ทุกคนสร้างตึกได้กี่ชั้นแล้วคะ
ข้างละลูก
สีเขียวใส่ข้าง
ข้างละลูกเอา
ฝึกสมาธินะคะ
เอา
ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือของเราด้วย
สอดด้วยกัน
เราเขาก่อนว่าจะไปยังไงก่อน
เห็นไหมดีกว่าเรานอนดูทีวี
ให้มันขึ้นข้างบนมันจะเป็นดาวทำอย่างนี้เอาดึงเข้ามา
ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องเครียดนะคะเดี๋ยวน้ำตาลขึ้นค่ะ
ใส่อีกสอง
จากไปน้ำตาลขึ้นเพราะกิจกรรม
แม่
พี่มา ขอวิดีโอเลยค่ะหนูจะสร้างคอนเทนต์เผื่อหนูเป็นยูทูบเบอร์พ่อ
เอาดึง เอาดึงมาเลยนะ เอาวัดกระคามมัน เออใส่คนละแบบ ได้ยังคะ
เป็นยังไงคะ
พอเราได้ตึก10 ชั้นแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะสอน step ต่อไปนะคะ
มันออกมาจากสี
มันจะเป็นอย่างนี้ไง
แล้วมันก็จะเป็นรูปดาวเด้อพอเราแปลงร่างเหมือน Transformer
ได้สองแล้วก็ใส่
มีใครเคยดูหนัง Transformer ไหมคะ ไม่มี นอกจากมนต์รักดอกคูณแน่เลย
ได้ 10แล้วคะ
7 8 9 10
หนักก็เพียง
มาไหม
สอนตรงนี้
ทำพวงกุญแจกัน
สวนกัน
ค่ะมาทำกิจกรรม
คุณแม่ไม่เป็นอย่างนี้เหรอตัวนี้จะทำไงเนี่ย
ใส่อีกใส่อีกสอง
ไปเรื่อยๆจน
แล้วก็หนูจะแหย่ตรงไหนแหย่ตรงนี้เหรอ
มา
แล้วตึกของเราก็จะกลายเป็นรูปดาวค่ะ
นี่ไง
โอเคค่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ยังไงคะครบแล้ว
คนแล้วว่าแย่นี่ต้นสุดท้ายแย่สวนกัน
เอาตัวนี้สวนค่ะ
ให้มันเป็นวงกลมก่อน
เอาทีละด้านก่อนค่ะเอาทีละด้าน
เนี่ย เข่า
เอาละด้านสอนมานี่ค่ะเกตสอนมานี่
แล้วตึกของเราก็จะแปลงร่างเป็นดาวค่ะทุกคน ทุกคนต้องมี
เก่งจังเลยดาว
เห็นไหมทุกคนเก่งมาก
เป็นแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดาวได้ไง สอดที่ละขามขามที่ละตึกค่ะ มันมีสีมันขามขามที่ละห่อ
แล้วก็
ทีนี้ก็ใส่
มันพลิกได้น่ะ
คนละข้าง
ให้มันให้เป็นวงกลมอย่าให้มันพลิก
มันพลิกหรอวะนี้
ค่ะ
ตึกถล่มไหมทำไงดี
สอดใหม่ค่ะ
ใหม่นะคะอันนี้มัน
ไม่ได้ชี้เหรอเดี๋ยว
เอาซีสันเอาไก่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่ที่เก่า
เอาแบบแน่นๆใช่ไหมคุณแม่คะ
ศูนย์ไหนเลย
ต้องใช้
สอดมาสอดขึ้นมาอีกตัวนี้สอดขึ้นมาประกบกันมาอีกเทื่อนึงมันจะสิบ่หลุด
ถูกแล้วทำยังไงต่อถูกแล้วค่ะก็ใส่ที่ครบทั้งสองข้าง
สอดใส่ตรงนี้
ใส่ตรงนี้
ก่อนนะคะก่อน
แล้วมันเกี่ยวกับไพ่
ข้างนอกมันคือก่อนนะจดแล้วนะ10ช่องหรือยัง
ใครได้10ช่องแล้วนะคะแม่หมายสอนเพื่อนต่อ ช่วยคุณแม่หัวหน้าชั้นหนูเนี่ย
ด้านเลย
แต่งเพลงก็เก่ง
ตามกรอน
ถ้าอยากเปลี่ยนกับเปลี่ยนแต่นิสัยฉันของเราเปลี่ยน ฉันมวนเลย
ไม่มีสมาธิอะค่ะ มันจะทำไม่ได้
ถามว่าคือเป็นจังสิ
ได้ได้ได้ไม่
เดี๋ยวมันถึง
ได้แล้ว
โอเคเอาเฮ็ดต่อ
ที่จบแล้ว
ขากลับนะคุณแม่ หนูจิ้มกลับด้วยเด้อคุณแม่หนูจิ้มกลับใคร
มันจะโดนทำให้คุย
กลับกับใครขากลับ
เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ
ไม้
ก็เสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ถือไว้นะคะ ใครได้แล้วถือไว้เราจะถ่ายรูปร่วมกันว่านี่คือเป็นผลงานชิ้นเลิศของเรา
มาชั้นแรก
สวยงามมากค่ะ
ไหนไหนสอนมาเลย
เห็นไหมคะการฝึกสมาธิเราก็ได้ผลงานออกมาสวยงามค่ะ
ไขว้มา
โรงเรียนเบาหวานวิทยาเทศบาลนครอุบล เย้